เออเออสั่งแล้วค่ะ
ไปด้วยไปด้วยเรา
หมี่กะทินะคะหมี่กะทิ
หลานยายเปียม ลูกยายเปียม
สูตรสูตรยายเฟียมลูกหลานยายเฟียม
ครับ
ครับ
ปั่นตูบอ่ะ
ไม่ปั่นไม่ปั่นห้ามปั่นเล่น มันนี่เลย
ที
ปั่นไม่ได้เดี๋ยวหูหนวก
แล้ว
เดี๋ยวหูเป็นน้ำหนอง
เดี๋ยวหูเดี๋ยวหูมีหนอนนะ
เดี๋ยวต้องปั่นต้องให้ยาให้ยาให้ยาอ้าวกินหมดแล้ว
เฮ้ยโทษจ้ะ
ตักตักให้หมดเลยได้ได้ได้
กระมังขาวนะน้องมีที่ล้างจานนะนะ
กระมัง
น้ำยาจะรสชาติไม่จัดเท่าไหร่
เดี๋ยวก็โดนอีกหรอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่อันนั้นไปล้างจานเดี๋ยวอันนั้นไปล้างจานเดี๋ยวจะไปล้าง ไอ้
ทำหมี่กะทิกินนู่นฝรั่ง
เดี๋ยวก็โดนลุมอยู่
ไอ้สีใสสีสีสีอะไรนะสีเงินเงินน่ะของชาย
ฝรั่งกินเส้น
ไม่ใช่ช่วยตักเหรอ ให้ของกระบวยให้กระบวยปะ
เอ้าเราลืม
เอาแล้ว
เออว่าลืมกระบวย
แล้วไหนใครบอกว่ามีกระบวยเตรียมแล้ว
กระบวยข้างหลังก็อยู่ในเออในลิ้นชักชักนู่น
เดี๋ยวไปดูในลิ้นชัก
อ๋อ
ตัดให้ลุงแดงไม่ต้องเยอะนะอันดับแรกอะถ้วยใหญ่ฮะ
นาทีลองไหมนาทีลองกินไหม นาทีลองกินไหม
เคยกินแล้วมีมีกะทิ
เอาเหรอ เคยกินเหรออ๋อ
ตัวเอลิกอาราสปาเกตตี
Ja, ja, genau.
โอ้ยงดเยอะไปลูกเขาไม่เอาเส้นเยอะเมื่อเช้าข้าวเยอะเลย
ลุงแดงก็เอาเท่าไหร่
เอาพี่อาร์เนี่ย
ให้ลุงแดงก็ได้ อันนั้นเติมให้ลุงแดง เติมเติมน้ำปลาเติมเราเองหนูไม่ได้ทำเค็มมากไงพี่แดงเพราะไอแอนเขากินเค็มมากไม่ได้
อ๋อพริกป่นพริกป่นอ๋อพริกป่นมาแล้ว
นี่ไงเมียมาแล้ว จัดไป
แล้วไปตักให้ตรงไหน
เนี่ยเดี๋ยว
น้องนี่เป็นคนตักน้ำเลยโอเค
ฟังทำไมตาจะกินเนี่ย
เจ้มจน ลูกค้าไม่มาหรือพี่แดงไม่โทรบอก
จะกลับ กินโจ๊กไปแล้วไม่ใช่เหรอ อยู่ข้าวอีกอ่ะ
อืม
มีมีจริงเปล่า
ร่ำให้ลุงแดงด้วย
เข้าพอไหมเนี่ย
ไม่ได้ตักไปก่อนเดี๋ยวตักไป
ไม่ไม่พี่ตักเองพี่เอาเส้นน้อย
แล้วไม่ใช่แบบนั้น
แอนเอาพริกทอดมาทางลุงแดงแอนพริกทอด
อันนี้ของใครจ๊ะ
ของใครมะนาวเออนัดไม่เอามีดมาปาดมะนาวด้วย บีบมะนาวด้วยจะอร่อยนะพี่ออสพี่แดงพี่ออสนะ อ่ะ
อันนี้ทำไม โอเค โอเคพอแล้วจ้าเจ๊เฉิน
ขายดีนะ
เฮ้ยช้อนซ่อมช้อนซ่อม ปีหัวปี
เอาเล็ก
พี่แดงเคี้ยวได้เหรอ น้านี่ไขมัน
อ่าของใครยังไม่อันนั้นนะต้อยเอาไหม
หนูกินก่อนนะที่หลังนะ
หนูกินกับนาชาลีแล้ว
นั่งลง
ข้าวกับอะไรอ่ะ
สอน
นั่นแหละโอ้โห
เอ๊ะนัดหนูไม่เปิดไฟก็ได้ไฟไม่แจ้งเราถ่ายคลิปไม่สวย
ไม่เอา ต้อยคุยกับต้อย
เคยตักให้
อ้าวก็ต้องบอก
เออปาดมะนาวเลยเอลูกปาดเป็นซีกๆให้ลุงออสบีบเพราะหมี่กะทิของแม่จะต้องบีบมะนาว
กินเนี่ยเออเดี๋ยวตั้งไง ของมึงเหรอเอา คือตักใหม่
ใช่มันไม่ใช่ใบชะมวงแน่นะใบนั้นนะผักติ้วใช่ไหม
ถ้วยพอไหมถ้วยพอไหม
เจ๊กลัวเจ๊ซื้อมาผิด
เอาเอาปะ
มันเหมือนไม่เหมือนเหมือนไม่เขาบอกผักติ้วแต่เจ๊ไม่มั่นใจ
ถ้วยพอไหม มาขายอะไรจ้ามาขายอะไรไม่เอาไม่เอา
อ๋อไม่พอแล้ว
ขายอะไรคะ
ไม่พอแล้ว
แนวป่ะ
ไม่ใช่ละ
ป้าตุ่มหุ้มกินหมี่กะทิ
ทำไมเร็วนะ
ยี่สิบพลัง
อร่อยไหม
แล้วรูปรูปเล็กกว่านั้นไม่มีเหรอ
ไม่มีเห็นแต่ลูกใหญ่นะ
เอาอ่ะเพิ่มป่ะ รูปใหญ่ไม่ใช่รูปใหญ่มันรูปแปดสิบปี อืม
อย่างแม่ขายมันจะต้องมีพริกทอดอย่างเงี้ยเนาะพริกทอดมะนาวแม่จะไม่ใส่น้ำมะขามเปียก
เอาอะไรมะนาว
กินแล้วแต่ว่ากินเอ่อมักกะโรนี
กินแล้ว
ป้าบินทูนักพิเจนปะเปียน Schmeckt sehr gut.
พี่ป่นถั่วป่น
โอเค
แก้วเส้นเยอะปะ
ดูที่ถามแค่นี้ก็ด่าแล้วว่าเราเป็นสัตว์
เยอะ
น่ะเขาด่าเมื่อกี้อีบินสัตว์
พูดเยอะไปปะ
เออใช่ใช่
งั้นเหรอไม่ใช่มั้ง
<laughs> อิม
กินกินแล้วกินแล้ว
เออ
ไม่มีเกงตัวอื่นแล้วเหรอนะ
มี
ปากเขาอะ
มี มีอีกตัวหนึ่งลายสก๊อต ก็ตอนที่ป่วยเธอเอากางเกงตัวใหญ่ไปทิ้งหมดไงตัวว่าเธอว่าเธอใส่ไม่ได้แล้วเธอไม่รอดแล้วไงเก็บของทิ้งก่อนตายเธอทำของเธอเอง
เซน
<laughs> พอเธอมาหายไม่มีกางเกงใส่อ่ะ
เซน
ไอ้พวกมันไม่ใช่ชมวงแน่นะมันคิดแม่ค้าหรอก
ไม่หยิบถั่วงอกไม่ใช่เหรอ พูดว่าหยิบถั่วงอกป่ะเมื่อกี้
อ้าวเขาบอกว่าผักติ้ว อ๋ออ๋อต่างชาติเขาเป็นพวกกัมพูชามาขาย
ครับ
ไม่รู้ดิ
เออ
เราถามไปมันก็ยักหน้าหมด
ไม่เราก็เราก็มองในถุงสองสามครั้งอยู่ในแอนว่ามันใช่ไหม
มันเหมือนนะใช่
แต่พอกลับมาบ้านมาจำได้มันใบชมวง
กินไม่ได้หรอ
ผู้มีกะทิอะผู้จะเอากลับไปให้ไปทำอะไรปะ
ถามไม่ใจเลยเดี๋ยวไม่ใจมารับไปกิน
ถ้าตุ๊กตาไม่มาก็เออ อันนี้ไปให้
ตักใส่ตักใส่ถุงห้าสิบบาทด้วยนะ
นัด จับดีๆจะเอา นี่จะไปเป็นหน้าปกหน้าปก
ตักใส่ถุงห้าสิบบาทไปโกดัง
อ่ะยังไม่รวมราคาเลยหม้อนี้เท่าไหร่
นี่โอเค โอ้โหเดี๋ยวขอถ้าขอหน้าปก นี่โอ้โห
ยังปรุงไม่เสร็จเลย
วิทย์กินอะไรอ่ะหนูยังไม่กินเลยหนูยังทันอยู่ไหม
ฮะ กี่คนลายหัวลายหัว
โอ้ยเต็มที่เลยลุงออสอยู่
บอกว่าเลี้ยงใช่ไหมลายหัว
ศูนย์สาม
ถั่วมันมีกลิ่นหืนหน่อยๆนะพี่แดงได้กลิ่นไหมแต่หนูผัดไปตั้งนานนะถั่วลิสงอ่ะ
เอาไปปรุงแล้ว ปรุงเลย
สามหกห้า
ไม่ได้กลิ่นใช่ไหม
สามเจ็ดสอง ยี่ห้า
ร้อยหนึ่งเฉยๆหรอ
สามสิบสามสิบ เจ็ดห้า
ใช่
ยี่สอง ยี่สอง หนึ่งสามสาม
หม้อนี้หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสองบาท
ทั้งหมดเนี่ยนะโอ้ยเลิศเห็นไหม ได้กินกันทั้งบ้าน
เดี๋ยวออกให้เจ็ดสิบสองบาท
เดี๋ยวนะหนึ่งสองสาม
เฮ้ยนั่นเจ็ดสิบก็พอเดี๋ยวพี่สองบาทพอ
สี่ห้าหก
คนละครึ่งแอน
เจ็ด อาหารเจ็ดถ้วย
ว่าจะเปิดหรือปิดน่ะอ๋อปิด
หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง
เฮ้ยมันยังเหลือในหม้ออีกนะ
หารแค่เจ็ดคน
ไม่คิดเป็นจานนะ
ถ้วยนี่ไงถ้วยละสองร้อยห้าสิบบาท
ใคร
มันมืดแน่เด้อเพื่อนมึง
ไม่แล้วกล่องลังข้างในคิดราคายังที่วางเตรียมไว้อะ ที่พวกขนมพริกขั่วหม้อ
จ้า
มันอ่อนมันอ่อนเค็มใช่ไหมพวก
กินเหรอ
ต้องเติมน้ำปลาอ่อนไหม ที่จริงมันต้องรสจัดกว่านี้แต่สงสารแอนเพราะแอนแอน
บ้านนี้สุขภาพไม่ค่อยดีแต่
เค็มแล้วนะ
กินแอนกับมิวกินเค็มมากไม่ได้เพราะรู้เลยแอนกินอาหารรสจืดเพราะว่า
ไม่เค็มเหรอ
ตั้งแต่ให้คีโมไง
หนูก็กินจืด
จ้ามา
แอนอย่ากินเค็มไม่เอาขนาดนี้ใครกินเค็มเติม
เห็นแล้วนะ
เดี๋ยวเราขายให้
หืมยังอิ่มอยู่ น้าก็ไม่ได้กินประมาณโอ้หลายปีเหมือนกันนะเฮ้ยพูดไปก็เหมือนโกหกทำกินบ่อยแต่ไม่ได้ลงกิน
งั้นก็โกหกเลยดีกว่า
<laughs>
ทำนานมาก
ต้องทำช่วงที่ไปบ้านญาติๆบ้าง
โอ้ไปไม่ได้แล้ว
ไปบ้านยายเต๋อไงช่วงนั้นที่ไปบ้านยายเต๋ออ่ะ
อร่อย
หมด
หมูส้มเลยนะ
ขายจ้าขายเป็นแม่ค้า
อ่านี่มาขายคิดจานเท่าไหร่ ได้แค่เท่าไหร่แล้วคะตอนนี้ได้ทุนคืนยังคะ
พี่พี่ออสคิดให้ดีนะว่าพอคิดแตงให้คิดตังค์เสร็จจ่ายเสร็จห่อกลับบ้านไปแบบ ไม่ต้องคิดชีวิตเลยนะ
ไม่ห่อกลับก็อีกราคาหนึ่ง
กินกินไม่หมดก็ลดอีก
ไม่ตุแสดงว่าตุ๊กตาไม่มาใช่ไหม
กินไม่หมดก็ลดราคาอีก
งั้นก็ต้องห่อห่อไปฝาก
เข้าบ้านเย็นเลย
ห่อไปฝาก
รัด
ไอ้ใจน่ะเออใครจะไปให้ใจอ่ะ
เหมือนเขามารับเปล่าไหม
ก็จะมารับใช่ไหม
ใช่ไหมมารับ
พี่ทัดไปส่งหรือนะใจมารับ
มาละ ร้อนเด็
เอกินหน้าอร่อยเอน่าจะทำ YouTube นะลูก
ร้อน
จริง เอกินหน้าอร่อย
อร่อยกับมูมามันติดติดกันนะ
จริงเปล่า
เออเดี๋ยวปิด
กินจุอ่ะ
ไม่เออกินอย่าง
ร้อยเลยเหรอ
อย่างเอเนี่ยถ้าทำ YouTube ลุง
ใช้ซ่อมเลยอ่ะ ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว
โอ้ ไม่ใช่แล้วอุ้ยน้องอุ้ยน้องชายกินเรียบร้อยไม่ผ่านทำ YouTube ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ชาย
ปาก นะพี่นัท
นี่ขนาดนั่งบัง
นะต้อย
ไม่ใช่อยู่ลำบาก
สองคนพี่น้องเออสองคนนี้ก็กิน
อันนี้ลูกแรงมาก ไปโดนตัวไหนมา
หนูกิน
นัด
กิน
น้อยๆ
ก็กินหน้า
ให้เกินไป
อยู่
เออลูกเออ
ให้ให้มาผิด
อือหืออร่อยใช่ไหม
ของแท้ของแท้
คนบ้านนี้กินง่ายขนาดเจอผัดซีอิ๊วนะ <laughs> ลุงแดง <laughs> วางช้อนเลยผัดซีอิ๊ว ซีเวท
อ๋อที่ดำๆใช่ไหมเราจำได้ละ
<laughs>
ตา
ไม่
ตัวลงน้อยกันไปไอ้วะ
ร้านเหรอ
ใช่
ไปทำอะไรอ่ะ
อ้าว
เก็บของส่งสาขา
ตอนดึกเหรอ
ตรงกลาง
เออไป
ใครไม่กินให้เรา
ทำไมทำหลายหน้าที่จัง
ถ้าพี่ทำขนมเสร็จแล้วพี่ก็ไม่